เซฟคลิปนี้มานะคะ เดี๋ยวพัดแถมน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเลย ในช่วงที่น้ำมันกำลังขึ้นแบบนี้นะคะ เบาะปรับหน้าปรับหลังนะคะสำหรับใครขาสั้นขายาวเลื่อนแบบนี้ได้ สำหรับเราประมาณนี้กำลังสวย รับประกันได้ขับขี่ไปปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรค่ะ
It's feeling gritty, gritty. Yeah. Uh, yeah. Uh, yeah. It's getting tricky, tricky. It's getting, it's getting a little bit tricky in here. Ow. We going through the ceiling. Uh, we going through the ceiling. Yeah. Uh, uh, ooh. She wanna turn up with me. She wanna, she wanna, yeah. Ooh. She wanna, she wanna. We just wanna be outside. We just wanna be outside. Outside. We just wanna be outside. We just wanna be outside. Yeah. There's nothing more free than to be yourself. We living our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. Yeah. We just wanna be outside. Outside. Uh.
สวัสดีค่ะ วันนี้พับกบพบกับนะคะพัด เจ เอ พี คนดีคนเดิมนะคะ วันนี้มีรถจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมและรับฟังและดูแล้วกันเนาะ สำหรับรถในเต็นท์ของเราก็มีหลากหลายรุ่นค่ะตอนนี้แต่ว่าวันนี้รับหน้าที่จะมารีวิวรถ เนี่ย ไม่ใช่คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นรถอะไร บอกก่อนรถคันนี้มันเป็นรถที่รุ่นใฝ่ฝันตอนเด็กๆนะ น่าจะมีคนอยากได้แทบจะทุกคนเลยมั้งที่อยากได้รถรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ต้องฝึกฝนในการขับด้วย สีนี่คือถูกใจมาก ส่วนสมรรถนะนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ขอแค่ขาถึงเป็นพอ วันนี้เราจะมานำเสนอคะแนน ไม่ใช่ คันนี้เราแค่มาให้ดูนะคะ ว่าเป็นรถประจำตำแหน่งของน้องกราฟิกเขานะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ พัดภูมิใจนำเสนอมากกับรถเจ้า Mazda นะคะ เป็น Mazda ดีเซลค่ะ ประหยัดน้ำมัน ต่อให้น้ำมันจะแพงแค่ไหน แต่ดีเซลก็ยังไม่แพงเท่าตัวพวกกลุ่มพวกโซฮอล์นะคะ เป็นตัว Mazda ดีเซลปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัวแฮชแบ็กก็คือรถ ห้า ประตูนั่นเอง สำหรับตัวนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ไฟเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ส่องสว่างมาก <coughs> เวลากลางคืนไม่ต้องห่วงเลย ขอแค่อย่าไฟขาดเท่านั้นเอง แล้วก็จะมากับตัวเป็นตัวไฟตัดหมอก มีกันชนรอบคันให้นะคะ ตัดกับสีรถเลยเห็นปะ สีดำ ส่วนตัวสีรถเป็นสีแดงโรงงานนะคะ สีแดง Mazda นี่คือสุดยอดของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เรามาดูรอบๆคันก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะมีไฟเลี้ยวนะคะ ข้างกระจกมองข้าง ตัวปุ่มเปิดนะคะ เรามันเพียงแค่มีกุญแจ เราก็สามารถเปิดได้ออกกุญแจอยู่นี่ นี่นะคะ กด เปิดแล้วจ้า อย่างนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ พกใส่กระเป๋าได้เลย แล้วก็มาดูรอบคันก่อนแล้วกันเนาะ <coughs> อันนี้ประตูหน้าประตูหลังทุกคนทราบ เป็นไฟหลังนะคะ สวยงาม มียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้วิ่งได้อีกยาวนานเลย แล้วก็มีเป็นโลโก้นะคะ SKYACTIV D นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นดีเซลนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังตัดกับสีรถอีกเช่นกันนะคะ สีดำ แล้วก็มีไฟเบรกหลังนะคะ ไฟหลังสวยงามมาก มีโลโก้ Mazda สอง แถมไปให้ ตัวน้ำมันอยู่ฝั่งซ้าย มันจะมีโลโก้บอกอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงสำหรับทุกท่านที่ไม่ทราบค่ะอ่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันให้นะคะ ไม่ต้องห่วงสำหรับคนที่อาจจะเป็นมือใหม่หัดขับ <coughs> เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังไม่ต้องห่วงเลย ยังไงก็ มันมีดังตึ๊ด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 อยู่แล้วอ่ะ แล้วก็เข้ามาถึงด้านในของรถกันนะคะ ก็ดูดิ สมรรถนะถือว่าโอเคนะกำลังพอดี ถ้าไม่พอดีก็ปรับได้ มันมีเบาะปรับหน้าปรับหลังนะคะสำหรับใครขาสั้นขายาวเลื่อนแบบนี้ได้ สำหรับเราประมาณนี้กำลังสวย แล้วก็ข้างในมีเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ขึ้นเบาของเสียงได้เลย แล้วก็สามารถปรับต่างๆได้ แล้วก็เป็นตัวขึ้นลงของไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นตัวปรับน้ำฝนสำหรับใครที่ไม่ทราบนะ อันนี้ชอบมากเลยอ่ะ เวลาสตาร์ทแล้วตัวนี้มันจะขึ้นมา เขาเรียกว่าเป็นตัวของ Pilot อ่ะ ลองสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ เรามาดูเลขไมล์กัน นี่มาแล้ว เท่ไหมล่ะ สำหรับเจ้าเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง อันนี้สำหรับ <coughs> รถคันนี้ถือว่าโอเคเลยสำหรับคอนโซลกลางของรถคันนี้นะคะ ดูดิลูกเล่นเยอะมาก แอร์นะคะ เป็นระบบปรับออโต้นะคะ มีปุ่ม อันนี้คืออะไร อุ๊ย ใส่ซีดีก็ได้ แต่ยังหาได้หรือเปล่า ซีดีเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นตัวชาร์จไฟนะคะ มีเป็นแบบ ยู เอส บี แล้วก็เป็นตัวจุดบุหรี่นะคะ แต่ว่าลูกค้าก็อย่าลืมว่ามันมีตัวจุดที่ทำมาเอามาชาร์จแบตต่อได้อีก ส่วนเกียร์ โห โคตรสปอร์ตอะเท่มากนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ส่วนตรงกลางก็เป็นปุ่มของพวก multifunction ต่างๆนะคะ ฟังเพลง Navigator ขึ้นเบาเอ่อ ขึ้นเบาลงเสียง แล้วก็เป็นตัวเบรกมือนะคะ ส่วนที่วางแก้ว ทุกคนจะต้อง กินน้ำในรถ มันก็จะมีที่วางแก้ว แล้วก็เป็นที่วางของกระจุกกระจิกนะคะ ถือว่าสวยเลยใช้ได้ทีเดียว เรามาดูที่นั่งด้านหลังกันนะคะ กว้างขวางโอโถงนะ อันนี้สูงร้อยประมาณหกสิบสี่ หกสิบสามก็ได้กำลังพอดีเลย มีที่ใส่ของนะคะเบาะหลัง ขนของได้อีกเพียบ ตัวนี้ เป็น เป็นที่นั่งสามเอ่อนั่งได้สามคนนะคะ มี belt ให้ทุกคนเลย สมรรถนะในการนั่งนะคะสำหรับคนที่นั่งข้างหลังถือว่าก็ไม่ได้แออัดอะไร ถ้าจะไปกันหลาย ๆ คนในรถคันนี้นะคะ มาดูกันที่ฝากระโปรงหลังนะคะ จะดูว่ากว้างขวางขนาดไหน ไปจ้า ว้าว ถือว่าขนสัมภาระได้ เยอะพอสมควรสำหรับ <coughs> คนที่จะไปต่างจังหวัดก็ดี หรือขายของก็ได้อะ ในกรุงเทพปริมณฑลไปได้หมดนะคะ ด้านในเรามาดูด้านในกัน ยางอะไหล่พร้อม แต่ก็ภาวนาไม่อยากให้ใครได้ใช้เนอะพวกยางอะไหล่ แน่นเปรียนะคะสำหรับประตูหลังเรา ตัดกับสีรถเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลขทะเบียนเป็นเลขทะเบียนมงคล รับประกันได้ขับขี่ไปปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันนะคะ ใกล้กับสายใต้ใหม่ แล้วก็เป็น พาซิโอกาญจนาภิเษกนะคะ สามารถ มาหาเราได้มาเยี่ยมชมเราได้นะคะ เรามีรถมากมายหลายคันให้ชม แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือดาวเด่นเป็นพิเศษเลยตอนนี้มาก่อนได้ก่อนนะคะสำหรับคนที่ชมคลิปนี้นะ เซฟคลิปนี้มานะคะ เดี๋ยวพัดแถมน้ำมันเต็มถังให้ฟรีเลย ในช่วงที่น้ำมันกำลังขึ้นแบบนี้นะคะอ่าลืมบอกราคา ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนประมาณ หกพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตลอดอายุสัญญานะคะ ดูที่ว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะว่าสามารถกู้ได้มากแค่ไหน ถ้ามีดาวสูงหน่อยก็จะผ่อนน้อยลงนะคะ ตามตามสัดส่วนของทางไฟแนนซ์เขานะคะสำหรับวันนี้ลาไปกับเจ้าตัวนี้นะคะ Mazda สอง ดีเซล ปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
It's feeling gritty, gritty.